เคครับ นี่ก็คือสภาพบ้านย่าผมนะครับผม นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม มีหมาตรงนู้นมองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ <coughs> นี่ครับผม บ้านย่าเอง บ้านพ่อผมกับปู่อยู่ตรงนั้นนะ นี่ <laughs> อันนี้นะถ้าทุกคนถามนะคืออะไรนะมันเป็นห้องย่านะครับผม ส่วนด้านบนนี้เป็นเหมือนแบบเป็นห้องเก็บของมั้ง ส่วนตรงนี้นะเป็นเป็นรูปแบบอะไรอย่างงี้นะครับ มีรูปผมด้วยมีรูปพี่ด้วยมีรูปพ่อด้วย <laughs> ยิ่งเท่ แล้วก็รูปอะไรอย่างงี้นะครับเต็มไปหมดนี่มีรูปย่ากับ เป็นอามิมอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ปู่เนี่ยนะครับผม ซึ่งก็จะมาถ่ายดูซึ่งตรงที่ผมและตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบที่เก็บของตรงที่ผมมา เอาไว้สำหรับฉี่เนี่ยก็จะมาตรงนี้แต่ผมไม่ได้ฉี่ในห้องน้ำนะผมฉี่ตรงนี้นี่ คือยายย่าเขาให้มาฉี่ตรงเนี้ยฉี่ แต่ถ้าทุกคนถามว่าตรงนั้นคืออะไรใช่ไหมมันคือข้อไก่นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าพ่อจะกลับตอนไหน นะครับนะรถพ่อนู่นก็แค่อยากจะมาถ่ายดูนะคะว่านี่คือบ้านย่าผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ปุ๊บเอาไม่ต้องพูดอะไรพูดอะไรเลยถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ